ไปถอยไป west ของผมนิดนึงหาผมกระจายของผม
ยังอยู่เลยว่ะพี่
เอาไปเดิน east มาเดิน north east มาขึ้นโชว์มาขึ้นโชว์
มันน่าจะหนึ่ง
ถ้าใครกลับทางนี้ถ้าใคร
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะรอรับหนึ่งทีเราใครกลับเซาอีท กลับมาแล้ว
ระวังตกดันเรียบร้อย
เขาพาโชคเขาพาโชคไปแล้วเขาพาโชคเขาอีไปแล้ว
สเปซสเปซสเปซปัญหาไปทางเซาเวสนะ อย่าอย่าเพิ่งมาระวังนะ
เออ
เอสคาปาร์ตี้เอสคาปาร์ตี้นอเวสทางเซาเวสเซาเวสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แคนเซิลแคนเซิลแคนเซิลบอมบอมบอมสองตี้นะมีบีมกับที่อะไรวะของไมตี้อ่ะวิเวิร์คระวังระวังรับหน้ารับหน้ารับหน้า ระวังบอมหน่อยพูดไปอยู่ห่างแดงนิดนึง
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
บอมไมตี้แล้วบอมมีสองบอมนะกับไมตี้ อาจจะมีซิโฟอีกตี้นึง
วงเบ้าวงใบวางวางไว้
เดินทุกคนเดินขึ้นนอนไประ
วังนะวิดเวิร์กมันเซตนะวิดเวิร์กมันเซตนะวิดเวิร์กเซตปุ๊บต้องรีบโซดรีซิตเลยนะถ้าเกิดใครโดน
มีคนดูโชคเวทยังครับ
ไม่ใช่
เดินนอนมาเดิน
ผู้ผิดมันหลังเข้านะ
ไปเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่เล่น
อ่าไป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 ตาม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 
ริมแม่น้ำ
พูดผิดเอ่ออะไรนะเกตเกตอาเคเนี่ยมันจะเซตแล้วมันจะบอม
ข้างหลังกลับมาได้แล้ว
ใช่ใช่เมื่อกี้
เสียบอมไปหนึ่ง
วิดเวิร์กกับ
รับข้างหลัง
เกตอาเคนะสองบอมนะ
บุฟฟ้าอยู่ไหนแล้วบุฟฟ้าอยู่ไหนแล้ว
ไม่พาดไม่ยังไม่พาดไม่พาด
มันก็แค่รอข้ามไปข้ามมาพี่พี่ดูตรง
เข้าใจเข้าใจ
อ๋อถ่ายไปซาเวสนิด
เดินอีตามถนนมาเดินซ้ายเดินซ้ายต้องถนนมานะ
มาลงซาเวสไป
ใครมาหาผมนะ
จะไปเล่นโชว์แม่น้ำซาเวส
ระวังนะ เตรียมสเปซหน่อยเตรียมสเปซหน่อยไม่อยู่ทางไหนแล้วเดินสเปซยาวใช่ไหม
นู่นพอเวทข้ามน้ำนู่น นี่น้ำปิงนี่
มัน
คนเดินขึ้นนอนเดินคนเดินขึ้นนอนข้ามโชว์นอนเวสไป
ไม่ไม่จูเออจูดิคีมา
โอเคเดินขึ้นนอนเวสขึ้นนอนเวสข้ามโชว์นอน
โชคอยู่บนขึ้นเนาะขึ้นบนขึ้นบนไปหามึงไปหามึง
เวสเวสนะเวสชาโลเวสชาโลในห้าสี่สามสองเกตเวสชาโลเวสชาโลชาโลแล้วถอยแล้วถอยกลับลงไปแล้วถอยกลับ
เตรียมใครกลับไปครับ
แล้วถอยกลับลงไปแล้วถอยกลับลงไปแล้ว
เด็บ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 มาแล้ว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 
ถอยกลับรับหน้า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 ถอยกลับลงไป
เตรียมใครกลับใครกลับทิ้งทิ้งทิ้งไว้แล้วกลับไป
รอแล้วรอโฮนี่โฮนี่โฮนี่ เขาไปเก็บยังเดินขึ้นนอนไปเดินขึ้นนอนไปแล้วขึ้นโชก
ตามมึงไปเขา
เดินเดินขึ้นนอนไปแล้วขึ้นโชก
เขาจะชาโลเอาแท
ขึ้นนอนไปแล้ววนเวสมา
ระวังระวังระวัง
ลูกเวส
เขาอยู่บนเนิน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 
ลูกเวสเคาน์เตอร์ฟูเคาน์เตอร์เวสในห้าสี่สามสองหนึ่งเวสเวสฟูเคาน์เตอร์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 เวส ชาโลชาโลชาโลแล้วถอย
หาตีบอมด้วยหาตีบอมด้วย
ถอยขึ้นนอนอีสไปถอยขึ้นนอนอีสบนชกบนชกนะทางนอตทางนอต ขึ้นมาบนโชกขึ้นมาบนโชกขึ้นมาบนโชกไปคือทางนอตเวสแทงยังโฮอยู่ขึ้นมาขึ้นมาบนโชกก่อนเดินขึ้นทางนอตเวสเออเดินขึ้นมาบนโชกก่อนขึ้นนอตเวสโอเค
เขาชิดเวสเยอะเขาชิดเวสเยอะเขาชิดเวสเยอะ
เดินขึ้นนอนไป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 
ชิดเวสเยอะกำลังพยายามเด็กโอ้
เดินขึ้นนอนไปเดินขึ้นนอนระวังบอมระวัง
อีก็เข้าอีก็เข้า
เดินขึ้นนอนไปเดินขึ้นนอนอีไปเดินขึ้นนอนไปเดินขึ้นนอนอีไปนอนนอนแล้วนอนอีสเดินนอนนอนอีสเดินนอนแล้วนอนอีสเดินนอนอีสไปเดินนอน
หอมแยกเนี่ย
ใครที่ยังอยู่ไกลอ่ะกลับมา regroup เดินขึ้นนอนอีสมาเดินขึ้นนอนอีสมาผ่านด่านนี้ไปผ่านด่านนี้ไปแล้วโฮผ่านด่านนี้ไปแล้วโฮผ่านด่านนี้ไปก่อนรับข้างหลังด้วยนะรับข้างหลังด้วย
อ่ะมา
ผ่านดันเจียนมาเดินเดินนอนอีสมาก่อนผ่านดันเจียนมาผ่านดันเจียน
ครูบิวผมฝากดูข้างหน้าหน่อย
ผ่านดันเจียนมาก่อนเดินนอนอีสไปผ่านดันเจียน
ได้ได้ได้กลับมารวมพร้อมกลับมารวมพร้อมระวังลงกดลงไปดันนะ
เจ็บแทงขึ้นไปให้หมดเลยขึ้นไปเล่นบนเดี๋ยวพี่ดูล่าง
ครับ
ได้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 บนไหนบนบนชกใช่ปะ
เล่นไก่บี้อ่ะเล่นไก่บี้อ่ะ
โอเคโอเค
ขอข่าวหน่อยเดินขึ้นนอนอีสไปเดินขึ้นนอนอีสไปเดินขึ้นนอนอีสไป
อยู่ข้างล่าง
มีสามบอมนะ
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
โอเคเดินเดินขึ้นมานอนอีสปูนอนอีสมาเดินผ่านดันเจียนมาแล้วมานอนอีสเดินผ่านดันเจียนแล้วมานอนอีสมานอนอีสเดินผ่านดันเจียน
เราเสียคนเยอะนะเมื่อกี้
ข้างหลังเป็นไงบ้างปูซาเวสมาปูซาเวสมา
โอ้
โอเคเอสคาปาร์ตี้นะเอสคาปาร์ตี้ซาเวสชาโลในห้าสี่สามสองแค่เอสคาปาร์ตี้นะระวัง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 
อู้วอลข้างล่าง
ขึ้นนอนอีสไปขึ้นนอนอีสไปขึ้นนอนอีสไป
โอ้ชิดเวสเยอะชิดเวสเยอะชิดเวสเยอะชิดเวสรั่วชิดเวสรั่วโอ้โห
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ตรงนั้นเลย
เคาน์เตอร์ซาเวสชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูลเคาน์เตอร์ซาเวสฟูลเคาน์เตอร์ซาเวสฟูลเคาน์เตอร์ซาเวสฟูลเคาน์เตอร์ฟูลเคาน์เตอร์ซาเวสชาโล
เตรียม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 มันจะเทิร์นมันจะเทิร์น
คันละอีไปคันละอีไปคันละอีไปคัน
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะเตรียมโฮมไว้เตรียมโฮมไว้
บอมนะบอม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 ทาง
เตรียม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 เราการเอ็งเกตหน้าได้หนึ่งอันรอด
ขึ้นนอนอีอีกนิดนึงขึ้นนอนอีอีกไปอีกไปอีกไปอีก
ไปไปไปเตรียม
เอสคาปาร์ตี้ซาเวสชาโลนะ
เตรียม
มันมีบอมตรงเวสนะ
อย่าอยู่ติดกำแพง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างบนเนินด้วยนะมีข้างบนเนินดันด้วยนะ
มีสกิลอ่ะ
คาปาร์ตี้แล้วถอย
มีสกิล
ไปไปไป
โอเคเราโฮงนี้ไว้โฮงนี้ไว้เราโฮงนี้ไว้เราโฮงนี้ไว้
ขอขอแทงไปดูข้างล่างตรงข้างล่างคนหนึ่งข้างล่างวอลขอแทงไปดูข้างล่างคนหนึ่งอีดอะ
ได้ได้ได้
ทางเสาอะทางเสาอะ
เออระวังอูดวอลน็อตเวสระวังอูดวอลโอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งดันมานะถอยก่อนลองลองนั้นก่อนโฮงนั้นก่อนโฮงก่อนอย่าเพิ่งดันมา
เหลือสามเจ็ดเลยพี่สามเจ็ดเปอร์
เราเหลือสามห้าโฮก่อนโฮก่อนอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามไอ้ตรงตรงนั้นนะอย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามโอเคเดินถอยปล่อย
พี่ขอเฮฟวี่เมทคนหนึ่งมาอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะ
ขอเฮฟวี่เมทคนหนึ่ง
ผมจะบอกให้นะเนี่ยลองมองภาพให้มันเป็นรูๆเห็นปะมันมีรูบนกับรูล่างอ่ะเราก็ปิดให้มันครบสองรูก็โอเคแล้ว
เซตโตมา
แทงระวังโดนชาโร่
จำที่พี่สอนได้ไหม
แพงน็อตเวสนะ
มองรูรูไว้อะมองรูรูไว้ตรงนี้มีสองรูแล้วก็มีสองรูตรงนี้แล้วก็ข้างล่างข้างล่างเสา
อ๋อกันบอมอย่างเดียวเลย
อยู่ข้างบน
แต่มันน่าจะตายหาไปรอบไปตีหนึ่งแล้ว
บนกำแพงนะบอม
ระวังบนกำแพงนะบนสตาติกมีบอมนะ
แล้วถอยกลับมาแล้วถอยกลับมาแล้วถอยกลับมาแต่ขยับมาน็อตอีสนิดนึงให้มันเลยหินตรงนี้มา
ดูไม่เหมือนเขาจะเล่นเอาแทงอย่างเดียวนะระวัง
โอเคเขาไม่ตามเขาไม่ตามไม่เป็นไรรอก่อนคนอยู่ริมกำแพงข้างบนระวังโดนบอมด้วยนะ
มันบอมลงมาจากข้างบนนะ
โอเวอร์ชาร์จสาม
ทางเวสอ่ะมันมีกำแพงเห็นปะ
สี่นาทีสามถึงห้านาทีโอเวอร์ชาร์จเราอ่ะ
ชาร์จสามสิบห้าทีโอเครับทราบอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งข้ามมาข้ามมาขอดูข่าวก่อนอย่าเพิ่งข้ามมาเขาเบ็ดเราเขาเขาเบ็ดเราเขาเบ็ดเราอย่าข้าม
มองมองมองภาพเป็นรูๆไว้อ่ะปิดรูไว้ผม
อย่าข้ามนั้นมาเด็ดขาดเลยนะ โอเคฟังนะฟังนะปาร์ตี้เอสคาโฮตรงนี้
อย่าอย่าอยู่ลึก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 กลับกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยอันนั้นลึกไปเดี๋ยวเขาชาโลแล้วเราสวนไม่ทัน เอาไว้ใกล้เอาไว้ใกล้
ผมลงข้างล่างมาที่เหลือลงข้างล่างมาที่เหลือลงข้างล่างซะมาเอาไปมา ลุกนอตเวสลุกนอตเวสลุกเวสโอเวอร์เดอะวอลในห้าสี่สามสองหนึ่งเวอร์วอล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 
ปฏิ
ถอยถอยถอยไม่เป็นไรได้ถอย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 
ปฏิคาข้างบนอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งโหก่อนโหน้องโหน้องอยู่ก่อน
ถอยกลับมาที่เหลือถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา
เขาไม่ดันเขาไม่ดัน
เขาไม่ดันใช่ปะ
ใช่เขาไม่ดัน เขาพยายาม
ไว้ไว้ก่อนนะไว้ก่อนสองนาทีเหรอได้เอ็นเจ็ดเออ
เอามันไหมอะพี่เอาสนุกอะ
ใช่งั้น
ก็ได้นะ
เดินมางั้นระวังนะเดี๋ยวมาฟังนะเราจะแบบทิ้งไปนะระวังเราก่อนเราก่อนนะเอสคาปาร์ตี้นะเอสคาปาร์ตี้
สเปซสเปซ
เทคเทคสเปซเลยเทคสเปซเลยหมดเลยเอ็กซ์คาปาร์ตี้นะเดินเดินเดินเวสมาเดินเดินเวสมาเอสคาปาร์ตี้นะเวสนอตเวสชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งนอตเวสนอตเวสชาโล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 แทงชาโลแทง
หลังเข้า
แล้วลงเสา
เหมือนหลังเข้าเหมือนหลังเข้าเหมือนหลังเข้า
ที่เหลือลงเสาไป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 
ไม่ต้องสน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 
ระวังเสาบอมนะระวังเสา
ข้างล่างมีบอมอยู่
เขาแค่เดฟเขาแค่เดฟเอสคาปาร์ตี้เดินมาเดินเหยียบมาเดินผ่านมาเดินผ่านมาระวังนะ แล้วก็โฮ
คอมหลักน่าจะอยู่เวสคอมหลักน่าจะอยู่เวสคอมหลักอยู่เสาเออมันหมุนไปทางเสาหมุนไปทางเสา
ลุกเสาอีสลุกเสาอีสเหยียบเสาอีสมาเหยียบเสามาเหยียบเสามาลุกเสาดิฟในห้า
ไปตีจีอยู่นี่
สาม
ขอขอเอฟเอสตรงปีหน่อย
ดิฟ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 เสาดิฟเสาดิฟเสาตรงหินตรงหินดิฟเสา
ตีบอมอยู่ข้างหิน
ดิฟเสาตรงหินดิฟเสาตรงหินแล้วเหยียบมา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 เสาอีสแล้วเหยียบมาเสาอีสเอสคาปาร์ตี้เอสคาปาร์ตี้ลุกอีสอีสอีสนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีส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 ชาโลอีสชาโลอีส
ผมเกาะตีบอมแล้วผมเกาะตีบอมแล้ว
อย่างอีสชาโลอีสชาโลอีส
ตีบอมอยู่ทางซ้ายแล้วสองคนนั่นแหละ
อาจารย์มาทางเสาอีสดันทางเสาอีสดันมาทางเสาอีสลงลงมาทางเสาอีสมาเสาอีสมาเสาอีสมาเสาอีสลงลงมาลงลงมาเสาอีสลงลงมาเสาอีสลงลงมาเสาอีสมาเสาอีสมาเสาอีสแล้ววนมาเวสมาเสาอีสแล้ววนมาเวสลุกเวสทั้งหมดลุกเวสเสาเวสดิฟในห้า สี่สามสองหนึ่งฟูเสาเวสดิฟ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 เสาเวสดิฟเสาเวสดิฟเสาเวส
โอ้สวยนะเอาหน้าชิดกำแพงไว้หน้าชิดน้ำไว้หน้าชิดน้ำไว้ใครเด็บอะไรหน้าชิดน้ำไว้
มาเวสมา
ตีบอมตีบอมตีบอมบอมแล้วตีบอมบอมแล้ววิ่งขึ้นไปนอนวิ่งขึ้นไปนอนวิ่งขึ้นไปนอน
มีเก่งว่า
โดนใบมาโดนใบมาโดนใบมาโดนใบ
ชาโลนะแทง
สวยสวยสวย
สี่
ทางปัดไป
สามสองหนึ่งเวสเวสเวสเสาเวสเสาเวสเวสริมแม่น้ำอ่ะริมแม่น้ำริมแม่น้ำริมแม่น้ำ
ทีมจีจีแล้วพี่
จีแล้วเหรอ
จะหมดไอ้นี่แล้วโอเค
เสาเวสชาโลเสาเวสในห้า
กูกูโยนแล้ว
ตีบอมตีบอมตีบอมลงโชกเลย
เสาเวสต้องชกเสาเวสต้องชก
ดูใหญ่ไปครับพี่
เก็บของเก็บของ
พอแล้ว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 กลับมากลับมาไปที่ไหน
เนี่ยแหละสภาพเมเดียโอเพนเวิลด์หน้าตาตรงนี้
เมื่อกี้ที่บอมเดินมาชนบอกไว้
เที่ยผมหยุด
อ้อมกันเป็นอ่ะ
บอมมาสุดท้ายไม่เป็นไม่ไม่ทันไม่ใช่ไม่เป็นพูดผิด ที่แม่งวิ่ง
บอมมันเยอะบอมที่
มันวิ่งขึ้นมาแล้วแบบผมกระโดดไปแล้วแม่งแบบ
เทครู้ก็ดีนะเด็กเยอะชิบหายเลยรู้ของมึงนะ
เดฟบอมสวยเดฟบอมสวย
มีใครได้ใช้ทริคที่เราฝึกกันมาบ้างไหม
ใช้พี่ใช้ใช้แต่ว่า ไม่ทัน
<laughs> พาดูคลิปหน่อย
แต่แต่ใช้นะใช้ใช้
อ่าเห็นเห็น
ตีพวกเด็กที่มันเก็บของดิ
เดี๋ยว
เราจะไม่มีรูเตอร์จริง